สวัสดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ สวัสดีครับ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 เสียง อ่า
ได้เวลาออกกำลังกายแล้วครับ ได้เวลาอยู่ครับ
แถวนี้นะครับเป็นที่หลังลานแสดง
ข้างหลังลานแสดงนะคะ ตรงนี้ สวยงามมากเลยค่ะ จัดวิวทิวทัศน์นะคะที่สวนคชศึกษา ศูนย์คชศึกษาหมู่บ้านช้างมันตะกลางพ่อพ่อนั่งหินดูสิอ้วนเนี่ย ตรงพุ่มไม้เนี่ยน่ารักขนาดไหนเนี่ย
นั่งหมุน ไปนั่งนั่งนั่งเออนั่งลงไปถ่ายรูปเลยไปเอานั่งลงครับ เอายิ้ม นั่งลง เอายิ้มยกขาขึ้น นั่งลง ยกขาขึ้น
ลูกใครวะ
อ่ายกขาขึ้นด้วยแม่ไปถ่ายฝั่งนู้นด้วยยกขาขึ้น สวย action เลย action สวย บน action หน่อย
action หน่อยเร็ว
บน
สูงสูงครับ
สูง สูง มองเล่นนะนี่บนยิ้ม ยิ้มยก เออ สวยๆเอา
โอ้โห
ไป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 
โอ้โห
อันนี้ก็
หิวยาเหรอลูกกูสูกกินยาเขาไม่ได้ดิลูก พี่มากินทั้งพี่ลูก
วุ่นอยู่ผมปล่อยกิน ว่าไหนก็ไปปล่อยเล่นอยู่ผม ดูดูดู จะไปถ่ายมุมนั้นด้วย
สวยงามตามท้องเรื่องครับ พ่อขวดน้ำไปทิ้ง
อย่านั่งตรงนี้ลูกเข้าเข้า
พาน้องดาวมาเดินออกกำลังกายนะคะ บรรยากาศยามเย็น หลังจากที่อยู่บ้านกินเยอะซะเหลือเกิน ต้องมาสลายพุงนะ
ถ่ายรูปให้พ่อหน่อย นะ หมุน เอาเอามาถ่ายนั่ง นั่งลงนะหมุนหมุนไป นี่ไม่ใช่ไม่ใช่ ไป ถอยไม่ใช่ไม่ใช่ถอยถอย ถอยไปถอยไปถอยยาวถอย ถอย จับจับเออจับบน
ผมไม่นั่งธรรมดานะครับโลกไม่จำ
บน
ผมต้องนั่งแบบนี้เลยครับ นั่งธรรมดาโลกไม่จำครับ
นั่งลงกันดีนั่งลงกันดีเออนั่งลง
โอ้โห โอ้โห
นั่งลง นั่งลง สวยสวยสวยนั่งลงนั่งลง action รอ
นั่งลงสวยๆ
นั่งลงเร็ว สวยลูกสวยอ่ะนั่งลงนั่งลง
ทำไมมันไม่นิ่มตูดอะพ่อ
อ่ะนั่งใหม่นั่งใหม่อ่ะนั่งใหม่เร็วนั่งลง
ที่นั่งมันต้องนิ่มตูดไม่ใช่เหรอ
เอานั่งลงดิเอารอเอาพอรอรอหน่อย นั่งลงเออนั่งลง
อ่ะนั่งลงดีๆว่ะ
นั่งลงครับ เออนั่งลง
เออ
เออ
เอาพ่อเตรียมพ่อเตรียมพ่อเตรียม
เออ เออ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 
พ่อเตรียมให้พ่อเตรียมให้ พ่อเตรียมให้
เออเอา
พ่อเตรียมให้ครับ
เอา หนึ่ง
โอ้โหพ่อเตรียมให้ครับ
เอา
นั่งดีๆครับนั่งดีๆโอ้โห
ด้วยเออเออลุง
โอ้โหหล่อมากเลยหล่อมากเลยครับ
เออ
โอ้โห
หนึ่ง
สุดยอดมาก โอ้โห
เอาบนยกงวงขึ้น
โอ้ช้างตุ๊กตาครับ
เฮ้ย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 
โอ้โหช้างตุ๊กตาครับ โอ้โห
เออลงลงเฮ้ยเฮ้ย
ช้างตุ๊กตา มือออกช้างตุ๊กตา
เฮ้ย เฮ้ย
พ่อมือออก
เฮ้ย
ช้างตุ๊กตา
เฮ้ย มาฝั่งนี้ด้วยแม่จะได้ภาพ
โอ้ยสวยมากเมื่อกี้มือคุณเอาเข้ามาทำไม
อะไรเดี๋ยวทำใหม่ก็ได้เอาหนึ่งภาพนี้ ภาพนี้เห็น
โอ้ยย้อนแสงอะ
บนเอาอยู่ดิเฮ้ยเฮ้ย
หนึ่งสองสามโบกโบกโบกเช็คกระโบกโบกโบกเออ
เอายกมือขึ้น เฮ้ย เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
อะโบกโบกโบกเช็คกระโบกโบกโบก
เฮ้ย เอายกงวงขึ้นด้วยบน
อะโบกโบกโบกเช็คกระโบกโบกโบก
สูงเฮ้ย
อะโบกโบกโบกอะโบกโบกโบกเฮ้ยอะโบกโบกโบก
สูง สูงเอา เฮ้ย เฮ้ยเฮ้ย
โอ้โหโอ้โหเรียกนักท่องเที่ยวมาศูนย์คชศึกษาครับโอ้โหโอ้โหโบกโบก้โบกโอ
เฮ้ยเฮ้ย โอ ยเก่งจริงเออ้มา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  เออเก่ง
มาถอนชิ้นยาถอนชิ้นยาบันนี้นี่นี่
เดี๋ยวลงมาจับกลุ่มนี้
พอย่างออกมาจากนั้นเด้อ พอย่างออกมาจากนั้นเพิ่นมีกล้องวงจรปิด ย่างออกมา เออหมุนหน้าหันพอหันหน้าออกมา เออ ดูจะดูมาดน้องดาวพ่อลอง พอพอพอหันหน้ามา
เฮ้ย เฮ้ยเฮ้ย เฮ้ยเฮ้ย เฮ้ย โอ
ช้างหลงโขงครับ
้
ช้างเด็กหลงโขงครับ ช้างเด็กหลงโขง ช้างเด็กหลงโขงเดินออกมาจากไหนไม่รู้ครับ ช้างเด็กหลงโขง หลงโขงมาจากไหนไม่รู้ครับ ไปรับมาหน่อยมาโอ้ ช้างน้อยหลงโขงครับโอ้ โอ้ ช้างน้อยหลงโขงมา มามามา อะไรครับมันขึ้นไม่ได้ มันไม่ใช่ที่ช้างขึ้น เขาไว้ประดับจะไปขึ้นได้ไงมา มา มาลูกมา มาเร็ว กินหญ้าเร็ว กินไหมครับนี่แม่ตอบให้ นั่งลงนั่งลง นั่งลงแม่สอนให้นั่งลง นั่งลงเร็ว นั่งลงเร็ว นั่งลงดีๆนั่งลงมา มานั่งลงดีๆ เดี๋ยวแม่สอนให้นั่งลงดีๆ นั่งลง นั่งลงครับ เด็กอ้วนครับนั่งลงเดี๋ยวแม่สอนให้มานั่งลงนั่งลง นั่งลงนั่งลงไปนั่งลงก่อน มานั่งลง นั่งลงดีๆเลย นั่งลงดีๆนั่งลงดีๆนั่งลง นั่งลงดีๆนั่งลงดีๆนั่งลงนั่งลงนั่งลงกับแม่นี่นั่งลง นั่งลงมา เร็วๆอ้วนนั่งลงเอออ่ะโบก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 เฮ้ยอะโบกโบกโบกเฮ้ยอะโบกโบกโบกอะโบกโบกโบก คุณจะขึ้นไปทำไม มันไม่ใช่ที่ช้างขึ้นนะ ถ้ามันแตกมันหักมาใครจะรับผิดชอบ ฮะ คุณจะรับผิดชอบไหวไหม มามาไม่ถอนได้มา จะไม่ถอนกินเองเลยใช่ไหม ต้องให้แม่ถอนให้กินใช่ไหมเนี่ย ไม่เอา ไหนยิ้มแบบมีคนมีความสุขสิ อ้วน ยิ้มแบบคนมีความสุขสิยิ้ม ยิ้มยกมือขึ้น ยกมือขึ้นไม่ไม่ต้องจุ๊บไม่ต้องจุ๊บไม่เอา อ่ะยกมือขึ้น ยิ้มแบบคนมีความสุขยิ้ม ยิ้ม ยิ้ม ยิ้มแบบคนมีความสุขอ่ะยิ้มดีๆยิ้มก่อนไม่จุ๊บไม่จุ๊บ ยิ้มก่อนยิ้มแบบคนมีความสุขนั่งลง นั่งลงก่อน นั่งลงก่อน นั่ง อ้วนนั่งลง นั่งลงดีๆยิ้มแบบคนมีความสุขอ่ะยกมือขึ้นนั่งลงนั่งลงดีๆก่อนเดี๋ยวแม่กินนั่งลง นั่งลงก่อน นั่งลงดีๆทำไมเป็นเด็กขี้โกงแบบนี้นั่งลง เดี๋ยวแม่ให้กินไง นั่งลงนั่งลงมูลง มูลงมูลง เร็วๆ
พาลูกไปกินบุญเทาเป็นยังไง
ไหน มามาตรงนี้มา
อันนี้ก็ได้นี่โอ้ยหนาวอ่อนนี่
นั่งลงนั่งลงเดี๋ยวแม่ถอนให้กิน นั่งลง โอ้ย นางกะทิมา นางน้ำข้นนะลูกเนาะ มามานี่อ่ะ นั่งลงนั่งลง ไม่ตาย มันจะมีสามใจสามได้
นี่มาพี่ทองมาพี่ มาตะพี่มาตะพี่ นี่มาตะพี่หญ้าตะพี่งามงาม มามา เออ งามงาม
น้ำพอง
เอาทิ้งปากทิ้งท้ายแม่
ถ้าชอบคลิปวิดีโอนี้ก็อย่าลืมนะคะช่วยกันกด subscribe กดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้กับพวกเราด้วยนะคะเดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปวิดีโอหน้าครับสวัสดีครับ
เสียงหน่อย
เสียงหน่อยครับ